สวัสดีครับพี่น้องพบพ้อกับช่อง อาร์ม ลำเพลินโชว์ Official นะคะ วันนี้ก็อยู่กับครูเต้ยเหมือนเดิม
ฮัลโหลพี่สาว ว่า
ครูเต้ยสั่งน้ำแดงร้านแม่อยู่นะครับ เราอยู่ที่โรบินสัน สิมาหาซื้อลิปวันนี้จะเปลี่ยนลุคให้ กับน้องสาวอีกแล้วนะครับ น้องฮักแพง
โอ้คนเยอะจริงๆ
เปลี่ยนลุคให้น้องสาวนะ ฮักแพง แต่ว่าร้อนมาก ครูก็รีบๆสิ
ไม่ถ่ายอะไรถ่ายแล้วหรอ
หน้าหนู หนูเข้าไปรอก่อนนะ ยืดเปล่า ครูอันนี้ก็เลิศนะ
ได้แล้วหนึ่ง
คอลเลกชันใหม่นะแม่
อันนี้คือมีแค่ตัวโชว์หรือว่าสั่งได้เลยนะ เอาสีดำหนึ่ง
สีดำเอาลูกนี้นะคะตัวนี้นะคะมีสองแบบลูกค้าดูก่อน
ได้ค่ะ ไหน
อันนี้สวยกว่า มีกระเป๋าเล็กด้วยนะ
ใช่เอาเนี่ย
แบบนี้มัน
แถมไหมล่ะ
แบบนี้มันดูดีกว่าครู
เอาเหรอเขาให้เหรอ
ไม่ไม่ไม่ค่ะมีตัวอันเล็กมันร้อยยี่สิบบาทเอาไปแขวนกระเป๋า
อ๋อ แอบแพงอยู่
แม่ไม่แอบ
ไปฝากอินเตอร์ดีกว่า
แล้วหนูล่ะ
ก็เลือกอยู่ว่าคุณใส่ดี
<laughs> อย่ากรีดอย่ากรีดอย่ากรีด
จากกี่สีนี้
มันมีสีนี้
เอาสีดำ
โอเคค่ะ
เท่าไหร่คะเนี่ย
สามร้อยเก้า อันนี้ร้อยร้อยเก้าสิบอยู่ฝั่งนี้
ไม่เคยเห็นเสื้อตรงนี้นะ
ตัวไหน
เนี่ยแบบลายๆแบบเนี้ย
ครูเคยซื้อไหม ซื้อแต่ไม่ใส่หรือยังไง
เนี่ย พี่อันนี้ไม่มี L หรอ เขียวอ่ะ ไม่แบบเนี้ย
อุ้ยอันนี้มันหลุดอ่ะ
เขียวมาก
ไม่เอาแค่กระเป๋าแหละไปดูร้านอื่นบ้าง
ที่ทางเลย
Time Password โอ ที พี ย่อมาจาก One Time Password นะพี่น้อง
ถ้าสมัครครั้งแรกแล้วเวลาครั้งถัดไปคุณลูกค้าไปช็อปก็แลกเบอร์ได้เลยนะคะ ทุกสาขาทั่วประเทศเลย แต่ไม่ร่วมกับออนไลน์นะคะกับแลกไม่ได้ เออแล้วค่ะเข้าคลิกเข้าเช็คเลย
บ่ทันได้ย่างไปไสดอกพี่น้องได้คลิปหนึ่งแล้ว ครูเต้ยได้กระเป๋าชอบซื้อกระเป๋ามาก
ลูกค้ามาดังนี้
ซื้อจนแม่นยาว แล้วเราไปเดินดูรองเท้าอีกนะคะ ยังไม่ไปเดินดูตรงโซนเครื่องสำอางเลย จะได้คลิปหนึ่งแล้วพี่น้อง นี่รองเท้า รองเท้า Adidas โอเคพี่น้อง คลิปนี้ไว้ส่ำนี้ คลิปนี้แค่พาครูเต้ยมาซื้อกระเป๋า เห็นกระเป๋าไม่ได้ต้องซื้อ